เคยได้ยิน Forex 3D ไหมครับ ข่าวที่เกี่ยวกับการระดมทุนจ่ายผลตอบแทนเยอะๆไหมในตลาด Forex เนี่ยเขาหลอกกันปีหนึ่งเป็นพันๆล้าน กิตติ์ธเนศ พุฒิพัฒน์วัฒนะนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็นทั้งนักเทรดนะครับเทรดในตลาดทองคำนะครับในตลาด Forex แล้วก็เป็นนักลงทุนตอนนี้นะครับเพิ่งเปิดตัวหนังสือเล่มนี้ไปนะครับเป็นหนังสือชื่อว่าจิตวิทยานะครับการเอาชนะตลาดสำหรับนักเทรด แรงบันดาลใจนะครับจากการเขียนหนังสือเล่มนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเมื่อ 8 ปีที่แล้วเนี่ยในวันที่ผมเนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ในตลาดนี้มีอยู่วันหนึ่งครับมีน้องเนี่ยนะครับเขาเอาข่าวที่เกี่ยวกับเรื่อง Forex เนี่ยมาให้เราดูโอ้โหเราก็ตกใจมากนะครับว่าทำไมเนี่ยในตลาด Forex เนี่ยเขาหลอกกันปีหนึ่งเป็นพันๆล้านแรงบันดาลใจของหนังสือเล่มนี้มันเกิดจากการที่ว่าผมทำคลิปคลิปหนึ่งนะครับลงไปในแพลตฟอร์ม TikTok นะครับลงไปในแพลตฟอร์ม Facebook นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีคนดูเป็นล้านเลยคนก็มาเขียนขอบคุณเราเราก็เลยอยากจะเขียนหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้คนเนี่ยไม่ถูกหลอกแล้วอีกแรงบันดาลใจหนึ่งเนี่ยนะครับเมื่อ8ปีที่แล้วเนี่ยในวันที่ผมเริ่มต้นในการเทรดใช่ไหมครับผมเดินเข้าร้านหนังสือสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็ซื้อหนังสือนะครับที่เขียนว่าการเทรดทองการเทรด Forex จำได้เลยซื้อมาประมาณสัก 3-4 เล่มนี่แหละเปิดอยู่ 5 หน้าสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมก็วางเลยเพราะมันอ่านไม่เข้าใจเลยครับในหนังสือเนี่ยมันมีแต่เทคนิคครับโจทย์ของการเขียนหนังสือเล่มนี้ผมจะทำยังไงครับเพื่อให้คนที่ซื้อหนังสือเล่มนี้ไปอ่านรวดเดียวจบหนังสือเล่มนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับต้องบอกก่อนว่า ถ้าโดยตรงเนี่ยนะครับจะเหมาะกับคนที่เทรดทองเทรด Forex ความสำเร็จนะครับในทุกสิ่งทุกอย่างครับ mindset เนี่ยเหมือนกัน นะครับ mindset เนี่ยเหมือนกันนะครับมันแตกต่างกันที่ skill ครับหนังสือเล่มเนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันเหมาะกับทุกอาชีพอย่างตัวผมเนี่ย ผมไม่ได้เป็นนักเทรดอย่างเดียวอย่างที่บอกไปนะครับเป็นทั้งนักลงทุนนะครับนักกีฬาเราก็จะใช้แนวคิดเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยในหนังสือเล่มนี้นะครับมาใช้กับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างพอเราใช้ mindset นะครับที่เขียนอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับที่ผมกลั่นกรองนะครับที่ผมได้อ่านที่ผมได้ฟังและเอามาปฏิบัติสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมประสบความสำเร็จนะครับได้ไวมากนะครับในสิ่งที่ผมจะทำก็เลยเป็นที่มานะครับของหนังสือที่ชื่อว่า Winning Attitude นะครับหรือว่าจิตวิทยาการเอาชนะตลาดหนังสือเล่มนี้นะครับจะมีทั้งหมด205 หน้านะครับราคาอยู่ที่229 บาทสามารถนะครับไปซื้อได้นะครับตามร้านหนังสือชั้นนำนะครับทั่วประเทศไทยเลยครับใน B2S นะครับใน C1 นะครับแล้วก็ร้านหนังสือในอินนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการซื้อผ่านออนไลน์นะครับสามารถซื้อได้นะครับที่ช่องทาง I am the best ได้เลยนะครับ